สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่อง สมาคมชาแนล ก็เช่นเคยนะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญ ที่ FC หรือว่าท่านผู้ชม ยังไม่เข้าใจในการ รับข้อมูลเกี่ยวกับ เหรียญแปลกหรือว่าเกี่ยวกับ เหรียญที่ มีความนิยมทั่วไป เป็นสากลนิยม ถ้าเหรียญมีความนิยมทั่วไปก็จะมีการประกาศรับซื้อ ทั่วประเทศ นะครับ แต่ทางช่องของเราก็ไม่เคยมี ไม่เคยพบไม่เคยเจอ เหรียญที่มีความนิยม แบบสากล ก็มีแต่นำเหรียญ ปกติธรรมดา นะครับ มาเป็นตัวอย่างมาเป็นข้อมูล ทำคลิป นำเสนอให้ FC ให้ผู้ชม ได้รับชมกัน เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับในคลิปนี้ ก็จะเป็น เหรียญธรรมดาเหรียญหนึ่ง ก็จะเป็นเหรียญที่ผิดปกติ อีกเหรียญหนึ่งแต่เป็นปีพ.ศ.เดียวกัน ถ้า ดูแบบเผินๆ ก็จะไม่เข้าใจ นะครับต้องดูให้เข้าใจดูให้ได้รายละเอียด เพื่อ ในบ้านท่านมีเหรียญแบบนี้ นะครับก็มาชมกันเลย เหรียญ5 บาทนะครับเป็นรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่9นะครับ ด้านหน้าเนี่ย ขอบจะเป็นเหลี่ยม เก้าเหลี่ยมนะครับด้านหน้าขอบจะเป็นเหลี่ยมเก้าเหลี่ยม นะครับด้านหลัง ก็เช่นกันขอบก็จะเป็นขอบเก้าเหลี่ยม นี่นะครับหมายถึงขอบนี่นะครับ ขอบเก้าเหลี่ยมก็หมายถึงขอบนี้ นะครับขอบเป็นเหลี่ยม ถ้าขอบนี้จะเป็นขอบมน ขอบฟันเฟืองจะเป็นขอบมน นะครับ สีของขอบฟันเฟืองก็จะเป็นสีทองแดง ปนขาว แล้วก็มีแบบหนา เหรียญรุ่นนี้จะเป็นลักษณะเดียวกันทั้งหมดทุกปีพ.ศ. แต่ เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2543 เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก เป็นเหรียญที่หมุนเวียนใช้ ทั่วไป นะครับ ทีนี้ ก็มาดูเหรียญนี้ นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็กเช่นกัน นะครับสังเกตนะครับ ขอบไม่มีเหลี่ยม นะครับ ขอบไม่มีเหลี่ยม จะเป็นขอบมน นะครับ นี่คือเหรียญมีขอบมีเหลี่ยม จะต่างกัน นะครับจะต่างกัน แต่ไม่ต่างกันก็คือ พระบรมรูป กับตัวหนังสือ นะครับ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่9นะครับที่ไม่ต่างกัน นะครับ ในส่วนของ ด้านหลัง ก็เช่นกัน นะครับด้านหลังก็เช่นกันรูปวัด ขอบด้านหลังก็จะเป็นเหลี่ยมเช่นกัน แต่เหลี่ยมจะไม่หนาเท่ากับด้านหน้า เหลี่ยมบาง นะครับนี่คือความแปลก ก็มาดูด้านขอบ นะครับ มาดูด้านขอบขอบจะเป็นขอบสีเงิน แต่มีฟันเฟืองนะครับขอบสีเงินมีฟันเฟือง นะครับ แล้วก็บาง ไม่เท่ากันกับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็ขอบ ฟันเฟืองก็จะมีสีทองแดง ปนขาว แต่เหรียญนี้ขาวล้วน นะครับนี่คือความแปลกแล้วก็บางอีกด้วยที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งสองเหรียญนี่จะเป็นปีพ.ศ.เดียวกัน นะครับจะเป็นปีพ.ศ.เดียวกัน ปีพ.ศ. 2543นะครับจะเป็นปีพ.ศ.เดียวกัน นะครับ เหรียญ แบบหนานี้มีจำนวนการผลิต แต่ผมไม่มีข้อมูลมานะครับ เหรียญแบบนี้เหรียญสีขาวปีพ.ศ. 43เหมือนกันเนี่ย ไม่มีข้อมูลการผลิต นะครับแล้วก็ไม่มีการหมุนเวียน นะครับไม่มีการหมุนเวียนทั่วไป นะครับนี่คือความแปลกของเหรียญปีพ.ศ. 2543 แล้วก็ ขอบหนาขอบมน ขอบเก้าเหลี่ยม ความแตกต่างแล้วก็น้ำหนัก นะครับหนาบาง นี่คือความแตกต่างที่เคยทำคลิปไป หลายๆท่านก็ ดูอาจจะไม่จบ ดูอาจจะยังไม่ได้ข้อมูลยังไม่ได้รายละเอียดก็ คอมเมนต์เข้ามาว่า ผมมี หนูมีฉันมี จำนวนมีเป็นจำนวนเท่านู้นเท่านี้ นะครับ แล้วก็ ไม่มีการดูข้อมูล ที่ชัดเจนยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามานะครับถ้ามีจริงนะครับ ท่านก็ บอกผมมาเลยนะครับ ท่านอยู่ภาคไหน อยู่จังหวัดอะไร นะครับ บอกผมมาในคลิป ในไลน์นะครับ ผมก็จะให้ ข้อมูล ช่องรับซื้อแล้วก็ร้านซื้อขายใกล้บ้านท่าน นะครับ ถ้าท่านมีแบบนี้ นะครับสำหรับ ข้อมูลนี้ จะ พูดคุยกันทางโทรศัพท์ มันก็ไม่ได้ นะครับเอาแบบนั้นดีกว่านะครับ แจ้งผมมาเลยนะครับท่านอยู่ภาคในจังหวัดอะไร ผมจะให้ ข้อมูลเกี่ยวกับ ร้านที่ประกาศรับซื้อเหรียญ นะครับ ถ้า มีจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ